พี่ฟ้าร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
อืม
ร้องให้ฟังหน่อย
อืมพี่เหนื่อยมาก
นะเดี๋ยวก่อน
อืมพี่เหนื่อยมาก
นะ สักท่อนหนึ่ง
มันเหนื่อย
ดื้อดื้อดื้อ ก็นิดเดียวเอง
มันเหนื่อยอ่ะ
แหมที่ร้องให้คนอื่นฟังร้องได้ร้องให้เราฟังร้องไม่ได้หรอ
อ้าวแล้วมาร้องให้คนอื่นฟังไง แต่ว่าเราไม่ใช่คนอื่นไง
EFM FANDOM LIVE
ต้อนรับนะคะ อิงฟ้า และชาล็อตสวัสดีค่ะ
ชาลอตค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณมาก็ต้องมีเพลง signature เปิดตัวของคุณหรือเปล่าแต่แดแดแดแต่แดแดแต่แดแดแต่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 แด
น้องบอกพี่เล่นอะไรคะ ใช่
ลองเป็นดีเจสักหนึ่งแมตช์ไหมดีเจอิงฟ้ากับดีเจชาล็อต
แก ถ้าสมมติเขาลองปุ๊บเนี่ย
เขามีฉายา
เราจะโดนเด้งเลยเปล่า
ไม่ฉายาอะไร
เขามีฉายาคือ DJ EF กับ DJ CL
ทำไมอ่ะ
EF ก็คืออิงฟ้า
อิงฟ้ากับชาลอตเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นแล้วคุณเป็นดีเจแนวไหนแบบ EF in the house หรือว่าแบบว่าเปิดเพลงหวานๆฉ่ำๆแนวไหน
เออ เป็นแนวไหน เป็นแนวไหน
In the hell
In the Hell
<laughs> In the hell ว่ะ
CL เหรอคะ DJ CL
อันนี้เป็นผู้ช่วยค่ะไปด้วยกันค่ะ
ไปด้วย
อ๋
อ๋อ
ใช
อก็คือเป็น
่
DJ EFCL
อืม
in the house yeah
ไหนลอง ทักทาย คุณผู้
Put your hands up
พามพามพามอะไรอย่าง
ฟัง
ปั๊ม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 อย่างนี้
เงี้ย
แล้วทั้งคู่มาสนิทกันได้ยังไงพี่ดาวอยากรู้
อืม
ก็จริงๆมันเริ่มจากว่าเราขึ้นไลฟ์เฟซอินสตาแกรมด้วยกันก่อนตอนก่อนเข้ากองอะค่ะแต่เราก็มีโอกาส
ค่ะ อืม
อ๋อ
เข้ากองแล้วก็ เป็น roommate กันด้วยอะไร
อ๋
อืมอืม
เงี้ยก็เลยได้เก็บตัวด้วยกัน
อ
อืม
อ่า
จำได้ไหมว่าครั้งแรกเจอกันอะมันเป็น feel ไหน
เออ เอาชาลอตก่อน ชาลอตตอนเจออิงฟ้า
เขินตอนนั้นเขินเพราะว่าเรา
เขินเลยเหรอ
เขินทำไมอ่ะ
ใช่ติดตามพี่เขาใน TikTok ไง
ขอถามต่อว่าอิงฟ้าที่เราเคยเห็นใน
อืม
TikTok
เออ
กับอิงฟ้าตัวเป็นๆ เป็นยังไงบ้าง
ต่างกันยังไง
โอ้ย <laughs> ไม่เคยบอกที่ไหน ไม่เคยบอก
<laughs>
อ่ะอิงฟ้ากัดปากแล้วนะ
ใน TikTok เขาก็จะแบบ มีความแบบเซ็กซี่มีความแพรวๆใช่ไหมคะแต่ในชีวิตจริง
อืม
อืม
เขาจะเป็นคนโกโก้เป็นคนตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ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 อิงฟ้าล่ะ
อื ม
ตอนเจอชาลอตครั้งแรกจำได้ไหมรู้สึกยังไงกับผู้หญิงคนนี้
อืมแว็บแรกเหรอก็เขาเป็นแบบเขาสวยแล้วก็แบบมีเสน่ห์
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วพอได้รู้จักแล้วความสวยความมีเสน่ห์นี้ยังคงอยู่แต่มีอะไรเพิ่มเติมมาคะคุณอิง
อืม เออเป็นยังไง <laughs> เออ
ก็หนูก็เป็นคนโก๊ะๆเหมือนกันนะบางทีเขาก็มีความตลกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรารู้ไหมว่าทำไมอยู่ๆเราถึงกลายมาเป็นคู่จิ้นกันได้จนถึงทุกวันเนี้ย
อืม
น่าจะ แบบเหมือนไลฟ์แรกที่เราคุยกันเหมือนแบบหนูจะ
อืม
เวลาประกวดนางงามมันก็จะต้องมีเขาเรียกว่าจุดยืนสักอย่างหนึ่งที่เราอยากจะเป็นปากเสียงให้กับประชาชนเนี่ยเราก็เลย
อ่ะ get
อืม
คิดว่าเฮ้ยเรามาในเรื่องของ LG ดีกว่าเพราะตัวเราอ่ะคือเป็นเราเป็น
อืม
LG อยู่แล้ว
อืม
อืม
LGHD TBHD นะคะ
อ่าจอใหญ่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ LGBTQIA
ดีนะรับเร็วนะ
เราก็เลยแบบว่าชวนน้องเขาขึ้นมาไลฟ์ซึ่งเราก็คุยไปคุยมาก็จะมีแบบ ช่วงหนึ่งที่เราถามน้องเขาว่าแบบ หนูแบบ เคยคบผู้หญิงไหมอะไรเงี้ยน้องเขาบอกว่าไม่เคยเราก็เลยแบบอ่ะงั้นลองไหมล่ะอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นไวรัลที่คนไปตัดลงใน TikTok แล้วก็ เกิดกระแสอิงล็อตขึ้นมา
ฟังแล้วก็เขินกันนะ
แล้วนอกจากเรื่องของฉายาที่เราอาจจะได้ยินกันบ่อยๆเสี่ยเบิ้มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะแบบคุ้นอยู่แล้วนะคะหรือว่าแบบที่เรียกพ่อกับแม่ แล้วก็เมื่อกี้ก็มีหนึ่งตัวละครก็คือไอ้แดงเข้ามาเกี่ยวด้วยอย่างเงี้ย เรามีความเห็นยังไงกับฉายาต่างๆมั่ง
น่ารักดีนะ
หลาย character ดีนะ
หลาย character เพราะว่าจริงๆเหมือนแบบคนจะจำว่าพวกเราเป็นนางงามอ่ะเหมือนแบบมันจะต้องเรียบร้อยหรือจะต้องเป็นอะไรที่
เหมือนถูก fix เอาไว้ตีกรอบเอาไว้
เราพยายามจะให้คนมองเห็นหลายๆมุมว่าจริงๆนอกจากการเป็นอิงฟ้าหรือเป็นชาล็อตแล้วก็ยังสามารถมุมเวลาที่เราแบบอยาก relax อะไรอยากผ่อนคลายแล้วก็เปิดเผยให้เห็นเลยว่าเราเฮ้ยเราก็มีดื่มบ้างนะเราก็มีสังสรรค์กันบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นมุมที่เหมือนแบบอยากให้เขาแบบเข้าถึงเราให้ได้มากที่สุดให้เห็นมุมว่าจริงๆเวลาพวกเราแบบโสภาแล้วก็แบบ
โสภา
มีความตลกนะ
โสภาแล้วเราก็สามารถปรีดาด้วยน้ำองุ่นได้
น้ำองุ่นแปรรูปเนาะ
องุ่นบ้าง
ได้นะคะ ยังว่า
ส่วนทางด้านชาล็อตก็คือแฟนๆชอบบอกว่าชาที่ดีคือชาล็อต
<laughs> รู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆแฮชแท็กนี้มันเริ่มมาจากตอนเข้ากองทุกคนจะมีแฮชแท็กเป็นของตัวเอง
เดี๋ยวก่อนอะชาที่ดีคือชาล็อตรู้ว่ามาจากชื่อแต่ว่าซ้อมนอะ
อ๋อ
ซ้อมนมาจากไหน
ก็มีเสียเบิ้มก็มี
เสียเบิ้มซ้อมน
จริงๆมาจากพิรมนค่ะมันเริ่มมาจาก
นางพิรมนอย่างเงี้ยหรอ
ใช่นางพิรมน
นางคังคกขึ้นวอ
มันเป็นแบบรุ่นพี่หนูไลฟ์แล้วเหมือนไปแบบสังสรรค์กันชิลๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เขาไปห้องน้ำก็เลยฝากไลฟ์ไว้แล้วเขาก็หันกล้องมานิดนึงแล้วมันเห็นแค่ไหล่กับช่วงนี้ค่ะก็คือปากแดงกับเสื้อสายเดี่ยวอะไรเงี้ยผมตรงแล้วคนมันก็เลยอุ้ยแบบนี่มันร่างพิรมนนี่อะไรอย่างงี้ก็เลยพอมีเสียเบิ้มก็แบบงั้นเอาเป็นซ้อมมนละกัน
เคยดูคลิปนี้ไหมของพี่ตุ๊กกี้
อีนางพิรมน
เคย
อีนางโคขึ้นวอร์
หนึ่งสักหนึ่งแมทได้ไหม
จำได้ไหม
ขอ inner แบบที่เป็นตัวเอง อีนางพิรมนอีนางคังคกขึ้นวอไม่เคยเจียมเนื้อเจียมตัว
ไม่เคยจีบเนื้อเจียมตัว
มันอาจมันขี้ใส่หัวใจหญิง
มันอาจไม่ขี้ใส่หัวใจหญิง
มันเป็นนะ มันก็ได้จริงแหละแซลมอนอ่ะ ได้อยู่นะได้อยู่ แต่ว่าวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เรามีเกมมาให้เล่นด้วยนะ
เกมที่เราว่าก็คือชื่อเกมว่า POV นะคะ Point of View feel แบบสถานการณ์ตัวอย่าง กติกาง่ายๆเดี๋ยวเราจะมีสถานการณ์ตัวอย่างมาให้ทั้งคู่แสดงบทบาทสมมุติที่เกิดขึ้น
สมมติ
ข้อแรก POV เมื่อแก๊ง call center โทรมาตอนแต่งหน้าใครจะเป็น call center ใครจะเป็นคนรับสาย
ต่อยิงฉุบ
ชนะเป็น call center อะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ทำไมอ่ะคุณอยากเป็นคนรับสายเหรอ
กริ๊งกริ๊ง
โอ้โหมีเสียงจริงๆชอบมากละเอียดมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใช่ท่านเสี่ยเบิ้มหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
พอดีว่ามีพัสดุค้างคาเอาไว้อะค่ะ
นั่นแน
ค้างอยู่ที่
ต้อง
่ค้างคา
ไหนคะ
ค้างคานั่นคือความรู้สึกหรือเปล่าคะ
ด้วย
<laughs> ค้างอยู่ที่ แม่น้ำลำลูกกาค่ะ
แม่น้ำลำลูกกาอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ลำลูกกามีแม่น้ำด้วยเหรอวะ
ค่ะพอดีว่ามีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะอย่างนี้จะสะดวกโอน
ลำลูกกามีแม่น้ำด้วยเหรอคะ
ค่ะไม่เคยไปเหรอคะไม่เคยเหมือนกันค่ะ
ลองไปด้วยกันดูไหมคะ
<laughs> จีบเหรอ
ขอนัดได้เอ้ยนัดรับได้ไหมคะ
พอดีว่าไม่สะดวกอะค่ะอย่างนี้เป็นโอนแทนได้ไหมคะ
ถ้าไม่สะดวกก็ไม่ต้องเอาค่ะ
รุนแรงจังเลยนะคะ
เขาจะยอมเจอตัวด้วย
งั้นขอที่อยู่หน่อยได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวให้ยันเลขห้องเลย
ได้อุ๊ยตายแล้วคอลเซ็นเตอร์ไปไม่เป็นเลยได้ค่ะถ้าอย่างนั้นขอเป็นค่ามัดจำหรือว่าค่าน้ำมันก่อนได้ไหมคะพอดีว่าช่วงน้ำมันมันแพงอะค่ะ
อุ๊ย
ไม่มีตังค์มากับพี่
เออ
หมายถึงเอาเงินกับพี่ใช่ไหมคะ
เออ
แล้วสถานการณ์เนี้ยคือฉันว่าฝั่งนู้นเหมือนมิจฉาชีพมากกว่า
จริง
หลอกไปที่ห้อง
สถานการณ์ต่อไปเมื่อเพื่อนเล่าเรื่องผีแต่คุณเป็นคนติดตลกให้เลือกบทบาทสมมติเองเลย
อืม
นี่เลยดีกว่าเนี่ยจะไปติดตลกก็คือเป็นคนเส้นตื้น
เออ เออนี่เล่าเรื่องผีแล้วกันเอ้
อ่ะ
อ่ะ
ยเราก็น่าจะมีเรื่องผีปะเรา
มี
เออนี่
ใช่สนุกมากเลย
วันนั้นยัง
ยัง อืม
วันนั้นเว้ยพี่อะไป ที่ อะไรนะตลาดโรงเกลือที่อยู่ติดกับไอเนี่ย
เค็มไหม
ตลาดโรงเกลือ
สระแก้วสระแก้ว
สระแก้ว
เออ
แล้ว
อรัญประเทศเหรอ
ใช่แล้วก็ไปเปิด
เออ
โรงแรมชะอยู่โรงแรมอยู่
อืม
อืม
แล้วก็วันนั้นนะพี่ประมาณสักตี 3ตี 4เว้ย
อืม
วันนั้นไม่ได้ไหว้พระ
ทำอะไรอ่ะ
อืม
ตี 3ตี 4แล้วก็นอนอะไรเงี้ยแล้วก็มันเหมือนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น
อืม
อืม
แล้วพี่ก็เห็น คุณยายยืนอยู่ตรงกระจก
อืม
ใช่แล้วก็พูดอะไรไม่รู้ซึ่งอะพี่ฟังไม่ออก แล้วพี่ก็สวด
เขาพูดภาษาอังกฤษเปล่า
ไม่เขาพูดเป็นภาษาคแมร
เฮ้ย
ใช่
ของแรงซะด้วย
ใช่ แล้วพี่ก็เลยบอกเขาว่า พูดภาษาไทยได้ไหมหรือว่าอยากได้อะไรอยาก
ฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
อืม
เดี๋ยวพี่จะสวดมนต์ให้
ได้ขอเลขปะ
แล้วเขาก็หัวเราะใส่พี่
พูดเลยหัวเราะกลับ
หัวเราะแบบ
<laughs> เขาหัวเราะยังไง
หัวเราะดังมาก
ยังไง
อืม
หัวเราะแบบ อย่างเงี้ย
เขาเป็นอะไรคันคอเปล่าโควิด
พี่ก็เลยชวนเขามานั่งคุยด้วยปั๊บต่อยเลยไม่ใช่
สมบทบาทจริงนะเนี่ยเพื่อนติดตลกจะเป็นอย่างนี้
ใช่แล้วพี่ก็
แล้วสุดท้ายทำไงอ่ะ
หนูก็เลยบอกเขาว่า เดี๋ยวหนูสวดมนต์ไปให้แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวไปใส่บาตรให้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราก็ ค่อยๆแบบหายไปเดี๋ยวเดินเดินเดินถอยหลังออกไป
แล้วเขาไม่เดินเดินถอยหลัง
เดินถอยหลังด้วยอ่ะ
moonwalk
ใช่เดินแล้วก็
เออไมเคิลแจ็คสันเนาะ
ใช่พี่เลยชวนเขามาประกวดมิสแกรนด์
ต้องโดนอย่างนี้นะคะ
ใช่
ถ้าคุณจะติดตลกเกินไป
อืม
เออ
เออ
สถานการณ์ต่อไปเมื่อแฟนมองคนอื่นแต่เราไม่ชอบ
ใครใครจะเล่นเป็นคนที่มองคนอื่นคะ
ข้อนี้แหละ
อ๋อมัน character มันชัดอยู่แล้วอะ <laughs> ไม่ต้องเลือกก็ได้
คนอื่นคือคนนั้น
อันนี้มองจะจีบหรือยังไง
<laughs> มองจะจีบหรือมองจะกินข้าวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเมื่อแฟนมองคนอื่นแต่เราไม่ชอบเริ่มค่ะ
มองอะไรอะ
หืมเปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้มองอะไร
มองอะไร
เล่นจริงไม่ไหว
สายตา
เขา
มองอย่างนี้เดินไปเลยป่ะ
ให้เดินไปไหมล่ะ
เอาเดินไปสิเดินไปสิ ถ้าเดินไปลุกมาแต่ขึ้นนึงมาจะ1 เซนก็ไม่ต้องมาคุยนะ
เขามองอย่างนี้ได้ไหมเผื่อเขาเดินมาหา
แล้วแต่
ตื้อดื้อตื้อ ป้าที่น่ากลัวเมื่อกี้ยังไม่น่ากลัวป้านี้เลย
ยัง ไม่ ยังจะเดินไปหาหรือเดินไปจีบอยู่ไหม
คืออีฟ้าเต้นอ่ะดูน่ารักนะของแนนอ่ะเหมือนพูดยูแชร์มา
ฉันก็พยายามแล้ว ฉันก็อยากให้พ่อกับแม่อินกับบทบาท
เออ
ฉันก็พยายามแล้วอ่ะอีกสักหนึ่งแล้วกัน
อันนั้นเลือก
พี่แนนเลือก
นั่นอยากได้อันนี้ POV เมื่ออยากให้แฟนร้องเพลงให้ฟังก่อนนอน อ่ะให้ตกลงกันเอง
ไปฉุบดีป่า
เป่ายิงฉุบใครแพ้โดนอ้อน
ใครแพ้โดนอ้อน
ชอบชาลอตที่
อืม
ดูงงตลอด
เอายิงฉุบแรงมากนะ
แรงเหมือนเดิม
อิงฟ้าก็นั่งเฉยๆให้ชาล็อตอ้อน
อันนี้คือ
ก่อนนอนอยากให้เขาร้องเพลงให้ฟัง
อ๋อพี่ฟ้าร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม ร้องให้ฟังหน่อย
พี่เหนื่อยมาก
นะเดี๋ยวก่อน นะ
พี่เหนื่อยมาก
สักท่อนหนึ่ง
มันเหนื่อย
ก็นิดเดียวเอง
มันเหนื่อยอ่ะ
แหมที่ร้องให้คนอื่นฟังร้องได้ร้องให้เราฟังร้องไม่ได้หรอ
อ้าวเราร้องให้คนอื่นฟังไง แต่ว่าเราไม่ใช่คนอื่นไง
เฮ้ย บ้าไปแล้ว
ข้างนอกคิดอะไร
บ้าไปแล้ว
คิดอะไร
บ้าไปแล้ว
เราต้องเก็บอาการให้ได้นะพวกเราอ่ะรู้เปล่าแต่แกฉันทำงานกับน้องเขาทั้งวันอ่ะ
นี่ อืม
ไม่มี moment นี้เกิดขึ้นกับฉันนะ ไม่มี
แกอายุเท่าไหร่แล้ว
แน่นเท่ากันแหละ
ใช่อ้าวตอนนี้ก็คือคอมเมนต์ลั่นมากตายแล้วขีดแล้วจะตายแล้วตาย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 แม่จ๋าช่วยหนูด้วย อยู่ไม่ได้แล้ว 1669 โทรไปทำไม
ใส่ด่วน1669ไอ้บ้า
ไม่ต้องโทร
Ambulance
เออ
EFM FANDOM LIVE.